สวัสดีปีใหม่แล้ว ดีดอะไรขนาดนั้น สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Happy New Year นะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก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 ขึ้นไปเลย แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลย อะไรที่ไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ แล้วก็มาเริ่มปีใหม่ด้วยกัน โอเค <laughs> แล้วก็ปีนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ ไปข้างนอกก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์นะทุกคน เข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ ขอบคุณนะคะที่ปีนี้อยู่เป็นกำลังใจให้ฟ้า แล้วก็ปีหน้าก็อยู่ด้วยกันต่อไปนะ เอาจริงๆนะ คือแบบว่าทุกคนที่ติดตามฟ้านี่ ฟ้ารู้สึกแบบมีกำลังใจในการทำคลิป YouTube ขึ้นเยอะเลย ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็อยู่กับชิปะไปนานๆนะ โอเค ไม่มีอะไรละเขิน ไปก่อนนะ บ๊ายบาย Happy New Year ชิปะนะไม่ใช่ชิปะ